รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Somerset Pattaya ตอนนี้โรงแรมนี้กำลังเป็นกระแสอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อย่างในโซเชียลอย่างเงี้ยคนก็จะโพสต์เยอะมาก เห็นทะเลไหม เห็นเลยค่ะ เขาก็เคลมตัวเองว่าเป็น Family Hotel ดังนั้นมาเป็น Family เนาะ ก็มี set up แบบนี้ให้เด็กด้วย ทุกอย่างเนี่ยกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยฟรีหมดเลยนะคะ ยกเว้นถุงเท้า ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นปีนผาค่ะ ก็เขาจะมีอุปกรณ์ safety อะไรให้น้องๆ หนูๆด้วยเนาะ หมึกต้มน้ำดำ รสชาติมันจะยังไงดี
จะคล้ายๆต้มยำ
ไม่ชอบอะสมมุติว่ามื้อเช้ามานะคะ
นะครับ
เขาก็จะเป็นเสิร์ฟนี่เลยเมนูนี้ ก็หน้าตาดีเนาะสำหรับมื้อเช้านะ จริงๆ แค่นี้พอแล้วไม่ต้องกินเยอะ โอ้โห นี่วิวของพัทยาค่ะ วันนี้ต้องตามเรามา เพราะว่าโรงแรมที่เราจะพาทุกคนมาเช็คอินนะ พูดเลยตอนนี้ happening ที่สุดในพัทยาค่ะ ใครๆก็พูดถึงที่นี่ เขาบอกว่าโรงแรมเนี้ยบน rooftop นะคะ มีสวนน้ำด้วย ซึ่งสูงมากๆ เล่นน้ำไปชมวิวไปดู sunset ก็ได้ และที่แน่ ๆ เหมาะกับ Family แน่นอน เพราะว่าที่นี่เขาเป็น Family Hotel วันนี้ตามเรามาเช็คอินที่นี่ค่ะ Somerset Pattaya ทิพยประกันภัย GoPro by Aqua Pro Thailand Oasis Spa Thailand นี่เลยค่ะ ข้างหลังเราเลย สวนน้ำลอยฟ้าค่ะ อยู่บนชั้น 24 ของโรงแรมนะคะ ก็เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น คอนเซปต์เขาเนี่ย เห็นไหมเป็นเรือโจรสลัดค่ะ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีความเรือแล้วก็มีสไลเดอร์ให้น้องๆ หนูๆ เล่น ซึ่งเลิศอ่ะอันนี้เวลาเดินลงไปนะคะ มันจะเป็นบันไดเดินลงไป ข้างบนเป็นสไลเดอร์ใช่ปะคะ ข้างล่างเป็นสระน้ำอยู่ข้างล่างอีกก็ อันนี้ใครอยากจะแบบอาบแดดเล่นน้ำอะไรอย่างนี้ตามสบายเลยค่ะข้างหลัง ในลิฟต์เขาเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะเขาจะมีสัญลักษณ์ด้วยเพราะโรงแรมนี้เขาเป็น Pet Friendly Hotel นะเพราะฉะนั้นเนี่ย หมาแมวมาได้เลยนะคะ ตามสบายแต่ว่าเวลาเห็นสัญลักษณ์นี้นี่ห้ามห้ามห้ามคือเป็นชั้นที่มี Facility ของโรงแรมค่ะ 24 23 เนี่ยสระน้ำสวนน้ำเนอะส่วนเดี๋ยวเราไปชั้นนี้กันชั้น 2 จะมีอะไรต้องตามมาดูค่ะ มาถึงมุมนี้ค่ะ ชั้น 2 เนาะก็จะเป็นเหมือน Kids Club ค่ะ เป็นห้องแห่งความสนุกสนานของน้องๆ หนูๆ เนอะบอกไปแล้วว่าที่นี่เขาเป็น Family Hotel ดังนั้นเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก มีหลายมุมเลยค่ะที่น่าสนใจแต่ว่าคอนเซปต์โดยรวมก็จะเป็นเรือโจรสลัดอะไรเงี้ยทุกอย่างเนี่ยกิจกรรมอะไรเงี้ยฟรีหมดเลยนะคะ ยกเว้นถุงเท้าที่อาจจะต้องถ้าใครไม่มีมาอาจจะต้องซื้อเนาะก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนบ่อแบบว่าเด็กๆสไลด์ลงมาแล้วแบบน่าเล่นมากเลย ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นปีนผาค่ะ ก็เขาจะมีอุปกรณ์ safety อะไรให้น้องๆ หนูๆ ด้วยเนาะ รวมถึงของเล่นอะไรต่างๆ นานานี่อยู่ฝั่งนี้เลยค่ะ แต่ละช่วงเวลาเนี่ยเขาจะกำหนดกิจกรรมไว้เนาะตั้งแต่เช้าไปจนถึงเย็นเนี่ยนะคะก็จะมีสลับสับเปลี่ยนกันไประบายสีเพ้นกระเป๋าอะไรต่างๆนานาระบายสีบนปูนปลาสเตอร์บนถุงผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องลองมาสอบถามได้ว่าชั่วโมงไหนมีอะไรแต่ทั้งหมดคือฟรีหมดเลยค่ะเห็นไหมดีมากๆเลยอันนี้แล้วก็ข้างในมีห้องเกม PlayStation อยู่ข้างในด้วยนะสำหรับเด็กอันนี้ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดใครจะมาเนี่ยตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็นแต่เขาจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเหมือนแบบเป็นช่วงกลางวันเนาะที่เป็นช่วงเวลาสำหรับทำความสะอาดก่อนก็คือจะปิดสักชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างนี้แต่ไม่แน่ใจเดี๋ยวจะแอบถามก่อนว่าเขากำหนดอายุเด็กไหมอะว่า ได้ถึง 12 ก็คือถ้าเกิน 12 เชิญไปอยู่ชั้น 24 ได้เล่นน้ำอะไรอย่างนี้ได้แต่ถ้าเด็กอยากจะมา enjoy ในนี้ต้องไม่เกิน 12 ค่ะ โอ้เอาจริงๆมาที่นี่ก็สะดวกนะเพราะว่าจากกรุงเทพเงี้ยค่ะขับรถมาประมาณสัก2ชั่วโมงเองเนอะเดี๋ยวนี้มีทางด่วนสะดวกแล้วถ้าขับแบบสบายๆรถไม่ติดอะไรเลยอย่างเงี้ยก็2ชั่วโมงลงทางด่วนมาเลี้ยวเข้าพัทยากลางก็มาถึงที่นี่เลยค่ะที่ Somerset เลยซึ่ง เรื่อง location นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะเดินจากตรงเนี้ย5นาทีถึงหาดแต่ที่ดีกว่านั้นคืออยู่ตรงข้ามกับห้างเซ็นทรัลเลยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครมาแล้วอยากพักใจกลางเมืองเห็นวิวด้วยช้อปปิ้งด้วยข้ามไปนี่ก็ช้อปปิ้งได้แล้วจะเดินไปเที่ยวหาดก็ไม่ไกล5นาทีก็มาที่นี่ได้เลยค่ะที่ Somerset เนอะซึ่งพอเข้ามาแล้วแบบข้างบนเนี้ยไอ้ตรงล็อบบี้เนี่ยมันเพดานมันสูงๆอ่ะมันดูโปร่งโล่งแล้วกระจกรอบด้านเลยฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนด้วยซึ่งบางทีเนี้ยพอเขามีกิจกรรมเยอะใช่ไหมเขาก็จะไม่ใช่แค่ทำในห้องในจิมเนาะเขาก็จะมานี่เลยค่ะที่สวนเลยไปโยคะอะไรอย่างนี้เขาก็มีพื้นที่ของเขาอยู่นี่ขนาดว่าอยู่ใจกลางพัทยานะคะแต่ก็มีกิจกรรมมากมายเลยค่ะ มาดูส่วนของห้องพักเขาบ้างดีกว่าค่ะเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งจุดที่แตกต่างด้วยเพราะว่าที่ Somerset เนี่ยความที่คอนเซปต์เขาเป็น Family Hotel เนาะเขาก็จะมี space ที่แบบไม่ใช่แค่ห้องธรรมดาเท่านั้นทั้งหมดเนี่ยมี324 ยูนิตนะคะเดี๋ยววันนี้พามาดูแบบ1ห้องนอนก่อน1ห้องนอนก็จะเปิดประตูเข้ามาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ทำครัวอะไรไปบางคนซื้อของมาแล้วแบบเฮ้ยวันนี้เราเอาอะไรมาทำครัวทำแบบมา cook เองอะไรเงี้ยสบายเลยเพราะว่าเขามีหมดนะคะมีเตา เขียงเขิงยังมีเลยอ่ะอุปกรณ์เครื่องครัวเหอะไมโครเวฟด้วย แล้วก็นี่ ช้อนชามมีดอะไรอย่างนี้ส่วนฝั่งนี้ก็จะแบบเครื่องปิ้งขนมปังกาต้มน้ำร้อนและอยากจะซักผ้าใช่ไหม <laughs> นี่เลยมีครบจ้าครบมากซื้อของมาแช่ไว้เผื่อบางคนแบบอ่ะ ต้องแบบมีของสดของอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีครบครบทุกสิ่งจ้ะฉันแอบดูตรงนี้ก่อนหม้อไหกระทะอะไรอย่างงี้มีหมดเลยนะ ครบเครื่องเรื่องของการที่จะมาทำครัว ซึ่งเมื่อทำแล้วนั้นนั่งกินตรงไหนนี่เลยจ้ะนี่เขาก็จะมี set up เป็นโต๊ะไว้ให้เนาะที่จะนั่งกินข้าวกัน ส่วนข้างหลังนู้นเลย มาเป็น Family เนาะก็มี set up แบบนี้ให้เด็กด้วย เด็กนอนในนี้ได้เลยอะ่ะหรือใครแค่อยากจะเล่นอยากจะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ work อันเนี้ยเราชอบเลยข้างหลังข้างหน้าออกไปเป็นระเบียงได้ด้วยนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปเนาะ location เขาดีอยู่แล้ว ตรงกันข้ามขาดเหลืออะไรไปช้อปปิ้งไปช้อปปิ้งที่ซูเปอร์ได้แล้วก็มาทำครัวที่นี่ได้ ส่วนนี้เลยค่ะเป็น set up ของน้องๆ หนูๆเนาะที่แบบว่าน่ารักมากๆ มีของกินด้วยนะของกินแล้วก็ของเล่น ซึ่งอันเนี้ย เด็กๆน่าจะชอบค่ะ เขาก็จะเป็นเหมือนเกมเนาะเป็น Kids Passport เป็นเกมต่างๆ ที่ทำแบบเหมือนแบบ 6 ภารกิจที่ you ทำแล้วแบบว่าได้สแตมป์ครบเนี่ยเออแล้วก็เอาไปพ่อแม่ไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียแล้วก็แท็กโรงแรมนี่เด็กก็จะแบบว่าชอบแบบนี้นะคะ ก็มาแล้วลองดูอ่ะแต่เดี๋ยวไปดูห้องนอนกันดีกว่า โอ้ห้องนอนก็โปร่งๆเลยค่ะ คือมันเป็นกระจกใสรอบด้านอะเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบหนึ่งห้องนอนเราว่าดีนะ เออ ดีเลย คือมันเป็นสัดส่วนอะข้างนอกเป็นห้องรับแขกห้องนั่งเล่น ห้องกินโต๊ะกินข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอเข้ามาด้านในก็เป็นส่วนของห้องนอนเลย ซึ่งเราชอบการตกแต่งเนาะเหมือนโทนสีจะแบบทึมๆ แต่ในเวลาเดียวกันเล่นสีอะเล่นกับการตัดของสีเนี่ยเห็นไหมน้ำตาลเขียวน้ำเงิน แล้วก็จะแบบความเป็น Family Hotel ก็ต้องมีนี่ น่ารักดีอ่ะแล้วก็ส่วนของห้องน้ำนะคะ มองจากอันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นกระจกแบบ see through เลย แต่ว่าปิดได้นะคะสำหรับใครที่อยากปิด เดี๋ยวปิดจากข้างในได้ มาดูส่วนของห้องน้ำนะคะ เสียงก้องนิดหนึ่งในห้องน้ำคืออย่างที่บอกไปนะเมื่อกี้ว่ากระจกนี้เขาจะแบบ see through มาก คือเปิดได้เลยค่ะ ก็แช่อ่างไปเพราะเขามีbathtub ให้แล้วก็ มองกันไปมองกันมาได้ <laughs> แต่ว่าอย่างที่บอกเนาะห้องนี้เขาเป็น Family Hotel เผื่อมีลูกน้อยหอยสังมา ก็จะมีแบบเอาไว้หลอกเด็กให้เด็กแบบเล่นน้ำอะไรอย่างนี้ ก็เขาแยกค่ะเป็นสองส่วน shower กับห้องน้ำแยกกันเลยเมื่อกี้ลืมดูตู้เสื้อผ้าไปว่าข้างในเขามีอะไรให้บ้างนะ ห้องแบบนี้นะคะก็จะมีเตารีดมีบอร์ดให้เนาะร่มเริ่มต้องมีค่ะ พัทยาเผื่อฝนตกนะเอามาดูฝั่งนี้กันบ้างมีbathrobe ให้ 2 ตัวแล้วก็ไดร์เป่าผม safety box แล้วก็รองเท้าแตะค่ะเผื่อแบบไปเดินชายหาดแล้วใครมาเที่ยวทะเลไม่ได้เอารองเท้าแตะมาก็สามารถหยิบยืมไปใช้ได้นะคะ อันนี้เป็นห้องแบบหนึ่งห้องนอนเนอะซึ่งเขามีโปรโมชั่นร่วมกับ KTC ด้วยนะคะ แต่จะเป็นโปรโมชั่นอะไรเดี๋ยวไปฟังกันเลย และสำหรับใครที่เป็นผู้ถือบัตรเครดิตของ KTC นะคะข่าวดี เขามีโปรโมชั่นร่วมกันค่ะกับ Somerset Pattaya นี่แหละ ก็คือถ้าคุณถือบัตรและคุณมาจองผ่านเว็บไซต์ของโรงแรมนะคะ คุณจะได้ส่วนลด 15% ค่ะ ทั้งห้องที่เป็น 1 ห้องนอน 2 ห้องนอนและ 3 ห้องนอนค่ะ แล้วใครที่เป็นลูกค้าของ Somerset คือเป็น member ของเขาอยู่แล้วเนี่ย เพิ่มไปอีก 15% สิริรวมแล้ว KTC เป็น member ด้วย 30% แน่ลดเยอะมาก ๆ โปรนี้นี่นะคะ นี่เลยก็จะมีนี่มีเต็นท์มีขนมมีเครื่องของเล่นของน้องๆ หนูๆ นี่เขาจะ set up ให้แบบนี้เลย ฟรีเลยนะคะ ซึ่งเริ่มตั้งแต่ 15 สิงหาปีนี้ไปจนถึง 31 มีนาปีหน้าค่ะ อย่าช้านะจ๊ะ คุณพ่อคุณแม่พาน้องๆ หนูๆ มา เด็กต้องชอบ เชื่อฉันเด็กต้องชอบแบบนี้ เอามาดูอีกแบบค่ะ เป็นห้องอีกแบบ อันนี้เป็นแบบสตูดิโอนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่เอาไม่ได้มีลูกเลิกอะไรมา บางคนเข้ามาเป็นคู่อะไรเงี้ยเนาะ อยู่ห้องแบบนี้ก็พอแล้วค่ะ เพราะว่า ห้องเขา space นี่คือกว้างขวางเลยเนาะ เข้ามานี่เลยค่ะ อย่างมุมนี้ก็จะเป็นมุมนั่งเล่น ซึ่งตกแต่งเหมือนกันเลยนะคะ นี่เห็นไหมด้านหลังนี้ แล้วก็เป็นมุมที่แบบสามารถเปิดประตู เปิดระเบียง แล้วใครอยากจะไปนั่งชิลที่ระเบียงก็ได้ ส่วนอันนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นมุมที่แบบมีนี่เป็น welcome fruit ด้วยเนาะสำหรับคนที่เช็คอิน ชุดเครื่องนอนก็กริปเลยค่ะ นอนดีแน่ๆ มุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมที่แบบ built in เหมือนโต๊ะทำงาน สามารถแบบทำงานต่อได้เลยตรงนี้ก็จะมีโคมไฟไว้ให้ด้วยตรงนี้นะคะ หรือใครจะนั่งแบบแต่งหน้าอะไรตรงนี้ก็ได้เลย รวมถึงอันนี้ด้วยค่ะ ห้องแบบนี้ก็เช่นกัน จุดเด่นของ Somerset บอกไปแล้วเนอะก็คือทุกห้องมีครัวให้นะคะ เนี่ยมีเตาสำหรับ cooking มี ไมโครเวฟมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างเลย คือเป็นโรงแรมที่เหมาะกับจริงๆ คนอยู่ยาวๆ น่าจะดีเนาะ เพราะเวลาคนอยู่ยาวๆอ่ะเขาไม่ได้ออกไปดินเนอร์ทุกวันนะบางทีอ่ะ เฮ้ยวันนี้ทำครัวกินดีกว่า ข้ามไปซื้อ เพราะว่าอย่าลืมว่า location ดีตรงข้ามกับห้างใช่ไหม ไปซื้อวัตถุดิบจากห้างมาแล้วมา cook อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ มีเครื่องดูดควันด้วย แล้วก็ซักผ้า <laughs> แต่เขาก็มีกาแฟให้นะคะ ชากาแฟเนี่ยมีให้หมดเลยเนาะ ห้องน้ำก็เช่นกันค่ะ การวาง layout ก็จะไม่เหมือนกัน แต่ที่เหมือนกันก็คือเขาก็ทำเป็น see-through ไปเลยเนาะ สามารถรูดม่านลงมาได้ จะปิดม่านก็ได้ มีเครื่องชั่งน้ำหนักให้ด้วย และที่ไม่เหมือนกันก็คืออ่างน้ำที่แบบว่าลวดลายจะไม่เหมือนแต่เป็นทรงกระเบื้องอะไรอย่างนี้เหมือนกันเลยค่ะ อันนี้ก็สวยเนาะแตกต่างกันไปแต่ละห้อง แต่ที่ลืมพูดไปอีกอย่างหนึ่งก็คือพวก amenity ที่นี่เนี่ย ก็จะเป็นเซตอย่างนี้ค่ะ เป็นเซตขวดใหญ่ๆแบบนี้ อันนี้ body lotion ที่ล้างมืออะไรอย่างเงี้ยรวมถึง body wash อะไรอย่างเงี้ย กลิ่นแบบ กลิ่นดีเลยอ่ะกลิ่นดีเลยทุกห้องก็จะมีอย่างนี้ให้นะคะ เมื่อกี้เห็นตั้งแต่ห้องเมื่อกี้แล้วลืมพูด ก็จะมีพวกแปรงสีฟันอะไรให้เผื่อบางคนมาแล้วแบบ ไม่ต้องติดมาอะไรอย่างเงี้ยที่นี่เขาก็มีให้หมดเลยอ่ะอันนี้ก็เป็นห้องแบบสตูดิโอนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปเนาะเขามีทั้ง 1 ห้องนอน 2 ห้องนอน 3 ห้องนอน หรือถ้ามาแค่ 2 คนก็แบบสตูดิโอก็ได้ค่ะ แต่น่าพักทุกแบบเลย ประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้สบาย ๆ แบบ Up to you ทิป Up to Mile เริ่มต้น 4,900 บาทต่อปี โทรเลย 1736 หรือ tipinsure.com หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้ง ทอล์กเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงทอง ร่วมกับทัวร์เอื้องหลวง ชวนออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันกับทริปสุดพิเศษตลอดทั้งปี ตุลาคม ตื่นตาตื่นใจไปกับใบไม้เปลี่ยนสีที่โดโลไมต์ประเทศอิตาลี เที่ยวชมเมืองเจ้าเสน่ห์อย่างเวนิส และปิดท้ายด้วยการช้อปปิ้งกันที่มิลาน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0955451194 หรือ add ไลน์ roh.tg ทอล์กเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงทอง ร่วมกับ Go Together Travel ชวนคุณออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกัน ในประเทศสุด exotic ตุลาคมไปชมใบไม้เปลี่ยนสีที่แคนาดาด้วยกัน ปิดท้ายเดือนพฤศจิกายน บินไกลไปเม็กซิโกและคิวบาสองประเทศสุด exotic ในแถบทะเลแคริบเบียน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0843166132 หรือ add ไลน์ Go Together Travel
สวัสดีครับอา
สวัสดีครับ
อะไรทำให้คุณอาดูมีความสุขขนาดนี้ครับ
เอ๊ะ ใครเขาบอกกันอะ
อาหนิงใส่ใจตัวเอง ทานอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ ออกกำลังกาย และกินไบโอซินจ้า
โห คืออะไรครับอา
รู้จัก
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไบโอซิน
ไหมล่ะ
คุ้นๆครับอา
ไบโอซินนั้นประกอบไปด้วยจุลินทรีย์หลายชนิด
ของดีๆแบบเนี้ย import มาจากไหนครับอา
โอ้ย import อะไรกันครับ ของคนไทยทำเองนี่แหละครับ
ของอันหนิงครับ
ขอบคุณมากครับ ไบโอซินหนึ่งแคปซูลทานได้ทุกเพศครับ
อย่างเนี้ยผมต้องเริ่มแล้วครับอา
เริ่มเลยครับ
ฟังอันนี้แล้วก็อยากจะมีสุขภาพดีตามค่ะ ก็เลยนี่เลยลองกินไบโอซินมาสักพักแล้วค่ะ แล้วก็รู้เลยว่า ลำไส้มันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ คนที่มีปัญหาพวกท้องผูกท้องอืดเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดี ตัวนี้นี่ช่วยได้มากเลย เพราะว่ามันมีการทำงานของพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติก 15 สายพันธุ์ ซึ่งมันเหมือนนักรบที่แข็งแกร่งมาก มันจะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ท้องไส้นี่ก็จะดีขึ้นเป็นลำดับเนอะหลังจากนั้นสุขภาพเราจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอสุขภาพดีนะ ทุกอย่างในชีวิตมันดีหมด ปกติไบโอซินราคากล่องละ 1,590 บาท พิเศษเพียงบอกโค้ดการคลับ จะได้รับส่วนลดเหลือกระปุกละ 999 บาท โทรไปที่ 022752232 หรือ Line @biosin ทิพยประกันภัย GoPro by Aqua Pro Thailand Oasis Spa Thailand โอ้โห เราขับรถมาประมาณไม่ถึง 10 นาทีนะ ถ้ารถติดอาจจะถึงนะ แต่ถ้ารถไม่ติดเนี่ยประมาณ 7-8 นาทีถึงที่นี่แล้วค่ะ คือที่โรงแรมเนี่ยเขาแนะนำมาว่า ร้านอาหารชื่อร้านโปรดเป็นร้านที่ถ้าใครมาพักที่นี่เนอะแล้วอยากจะมาลองชิมอาหารอร่อยๆ ก็มาร้านนี้ได้ แต่จะมีเมนูอะไรทำเลที่ตั้งอยู่ตรงไหนนี่เลยค่ะ วันนี้เรานั่งอยู่กับน้องก๊อฟแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก๊อฟโอเคอ่ะก่อนอื่นทำไมชื่อร้านโปรดก่อน
ครับสวัสดีครับ โปรดที่มาของร้านโปรดนะครับมันก็จะมาจากคำว่า produce and product
อืม
อย่าง produce เนี่ยครับผม เราจะใช้เทคนิคการทำแบบ traditional
อืม
แบบดั้งเดิมเลยครับซึ่งอาหารเราเป็นอาหารไทย
อืม อืม
ครับผมแล้วก็เราก็บวกเทคนิคการทำอาหารต่างๆแบบของต่างชาติเข้ามาด้วยไม่ว่าจะเป็นซูวีนะครับ
อืม อืม
มีการไดเอทเข้ามาเงี้ยครับผม Product ก็คือเราพยายามจะคัดสรร
อืม
Product ที่ดีที่สุดนะครับโดยที่คัดเลือกจากในพื้นที่
อืม อืม
ครับผมไม่ว่าจะเป็นซีฟู้ดนะครับเป็นผัก
อืม อืม
ที่เราใช้นะครับก็จะเลือกแบบออร์แกนิก
อืม ค่ะ แต่เมื่อกี้ก๊อฟบอกไปแล้วว่าร้านนี้อาหารไทยแต่เป็นไทยฟิวชั่นมี
ครับ
concept อะไรนะอีกอย่างหนึ่งที่แบบว่า
Fin to Scale ครับผมครับของเราจะ
อ่า
เป็นเน้นไปแบบ Zero Waste
อืม
นะครับ อย่างที่เห็นอาหารหลายๆจานนะครับ
อืม
90% ครับผมสามารถทานได้หมดนะครับในจานนะครับ
อืม อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้น ส่วนที่เหลือทิ้งเนี่ยจะน้อยมาก
แต่เมนูตรงหน้าคือเมนูที่แนะนำเป็นเมนูแนะนำเริ่มจากอะไรก่อนดีก๊อฟ
ครับ ครับ
อันนี้ก่อน
ครับผม
อ่ะ
นี่เป็นแซงว่าไข่ปลาแต่เราผสมผสานครับผมมันจะมีทั้งสไตล์ญี่ปุ่นเกาหลีมาผสมกัน
อืม อืม อืม
นะครับก็คือเราใช้ไข่ปลาเรียวเซียว
อันนี้รสชาติมันจะออกเป็นเหมือนยำเหรอ
เป็นกึ่งยำ
กึ่งยำ
ครับผมครับแต่ครั้งนี้คือมันจะมีลูกเล่นในการทานค่อนข้างจะแบบ
อืม
เยอะครับผม
เพราะว่าเขาเสิร์ฟมาพร้อมอันนี้แน่
ใช่ครับผมอันนั้นก็จะเป็นสาหร่ายทอดครับผม
อืม
ก็ด้านล่างนะครับที่เห็นเป็นสีแดงๆนะครับผม
อืม
อันนั้นเป็นตุเล่กุ้งเราก็ใช้เปลือกกุ้งจากที่เราแกะทำอาหารนะครับก็ไปอบ
อืม อืม อืม
นะครับแล้วก็เอามาปั่น
อืม
แล้วก็มาทำเป็นตุเล่แนะนำนะครับ
อืม
ทานครั้งแรกลองทานเฉพาะไข่ปลาก่อนอันนี้คือเรานำไข่ปลามาดองครับผม
อืม นี่มันจะเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
ไข่ปลามันแตกใน
ใช่ครับ มันจะมีหลาย element มากสำหรับเมนูนี้ครับคราวนี้ครับผมแนะนำให้คลุกให้เข้ากัน
อืม น่ะ
แล้วก็เพิ่มน้ำยำครับผมราดลงไปครับ
อันนี้เหรอ
ใช่ครับ
หมดไหม
หมดเลยครับผม
อืม
จะได้รสชาติที่จัดจ้านหน่อย ก็คือเราตักครับ เราตักไข่ปลามาใส่บนแผ่นสาหร่าย
อ่ะเราตักไข่ปลามาใส
ใช่ครั่บ
โอเคอ่ะตักไข่ปลามาใส่
ทานเข้าไปมันจะสดชื่นครับผม
เออเหรออ่ะ
ครับ
อืม ไอ้ไข่ปลานี่แปลกเนาะ
ครับ
อืม
เราก็จะดองเราจะเอามาล้างจนสะอาด
แปลกดีอ่ะ อืม อืมอืม
ล้างมิรินด้วยครับผมแล้วก็มาดองสูตรพิเศษของทางร้านด้วยครับ
อืม อืมอ่ะถัดมาอันนี้คืออะไรก๊อฟ
เมนูต้มข่าคัสตาร์ดปลาสลิดฟูครับ
อืม
ครับผมในนี้เราจะใช้ปลาสลิดทุกส่วนเลย
อืม
นะครับ ก็ เนื้อส่วนหนึ่งเรามาทำเป็นปลาสลิดฟู
อืม
นะครับ อีกส่วนหนึ่งเราก็มาหั่นแล้วทอดเป็นชิ้นแล้วก็จะมีในคัสตาร์ดนะครับในคัสตาร์ดเราก็จะมีในส่วนของก้างปลาสลิดด้วย
อืม อืม โอ้
ครับ
<laughs>
ปกติก้างปลาสลิดนะครับ หลายท่านจะทิ้ง
เออจริง
ครับแต่เราอ่ะนำไปย่างให้หอมก่อนครับเราค่อยไป อบให้เขาแห้ง
ย่างแล้วอบ
ครับ แล้วก็มาปั่น
โอ้โหแล้วปั่น
ครับ มันก็จะได้เป็นคล้ายๆแบบฮอนดาชิ
อ๋อมันคือเหมือนน้ำต้มข่า
ใช่ครับเขาคือน้ำต้มข่าเลยคืรับ
อ ม คือรสชาติอ่ะคือต้มน้ำต้มข่าเลยอืม
ต้มข่า แน่นอนครับ
อืม มันคือต้มข่าไก่แหละแต่มันคือต้มข่าปลาสลิด
ใช่ ครับ
อืม
อันนี้ลองทานกับเนื้อคัสตาร์ดครับ
เหมือนไข่ตุ๋นปะ
คล้ายๆครับผม
อืมนวลนวล อร่อยอันนี้อร่อยพี่ชอบมาจานนี้จานที่สามอ่า
ครับผมอันนี้ก็เมนูพื้นบ้านเลยครับผมหมึกต้มน้ำดำ
หมึกต้มน้ำดำรสชาติมันจะยังไงดี
จะคล้ายๆต้มยำนะครับแต่เขาจะ soft ลงมากว่า ครับ คือเราไม่ได้ปรุงเยอะ
ไม่ชอบอ่ะ
นะครับ รสชาติส่วนหนึ่งมันมาจากตัวของหมึกอยู่แล้วครับถ้าหมึกสดอ่ะเขาจะมีรสชาติในตัวเขาที่แบบดีอยู่แล้ว
อืม อืม ไม่แล้วคือสดด้วย
ใช่ครับ
อืมอันนี้ชอบ
ครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของทางร้านเหมือนกัน
อันนี้คือปลาอะไรนะก๊อฟ
ปลากระพงทอด
แต่ชื่อเมนูมันคือ
ราด ทอดน้ำปลา ปลากระพงทอดน้ำปลานี่แหละครับ
ปลากระพงทอดน้ำปลา
อันนี้เป็นเมนูที่ไปร้านไหนก็ต้องมี
ต้องมีแต่ที่นี่เขาจะเป็นเขาแบบ
ใช่ครับ อันนี้เป็นปลากระพงของเราเนี่ย
อืม
เราไปทำการ wet age ก่อน
อืม
ครับ wet age ก็คือเพื่อให้รสชาตินะครับ
อืม อืม
เขา ดีกว่าที่เราทานสดๆนะครับ
อืม อืม
ครับผม
เราเสิร์ฟกับเราใส่น้ำจิ้มอะไร
อันนี้ก็เป็นน้ำยำมะม่วง
อืม
ครับผม นะครับแล้วก็เทคนิคการทอดของเราเนี่ยคือกรอบนอกแต่ด้านล่างเนี่ยยังคงความนุ่มอยู่
อืม
ครับถ้ามองด้านนอกอะเหมือนแบบว่ากรอบแข็งไปหมดแต่จริงๆไม่ใช่
จริง อืม
ครับแล้วเราก็ fin to scale ก็คือเกล็ดปลาก็ยังอยู่
อืม
ทอดทั้งเกล็ดครับ
ของคาวแบบเลิศมากขอให้สั่งตามเรา <laughs> ที่ก๊อฟแนะนำแต่ไม่ได้มีแค่อาหารนะคะเครื่องดื่มเขาก็ดูสิเอาให้ก๊อฟเล่าดีกว่า
ได้ ครับผมเริ่มจากแก้วนี้นะครับ
อืม
เป็นหม้อแกง coffee เป็นเมนูกาแฟที่เราไม่ใช้นมเราใช้กะทินะครับเราใช้
อ๋อ
ครับน้ำตาลปี๊บนะครับตาลโตนดนะครับ
อืม อืม
แล้วก็มีน้ำดอกช่อมะพร้าว
อื
ครับ
ม
ส่วนหม้อแกงก็ทางร้านทำเองเป็นหม้อแกงถั่ว
ไม่ยังถั่วนะ
ครับอันนี้เป็นโปรไบโอติกแรมบูแทนนะครับ
โอ้โห in trend เหอะโปรไบโอติก
ครับ ก็เป็นคีเฟอร์นะครับที่รู้จักกันเนาะก็คือบัวหิมะทิเบต
อืม
นะครับ
อืม
ขั้นตอนการทำก็ใช้ระยะเวลากว่าจะได้แก้วนี้นี่
อืม
ใช้เวลาประมาณ10วัน
อันนี้ก็คือหมวดของเครื่องดื่มซึ่งไม่ได้มีแค่นี้จริงๆมีเยอะกว่านี้ด้วย
ครับ ใช่ครับ
ก็มาลองกันนะคะที่ร้านโปรดเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เปิด10โมงถึง4ทุ่มครับ
10 โมงถึง4 ทุ่มทุกวันไหม
ครับผมทุกวันครับ
ทุกวันบอกทำเลหน่อยก๊อฟก็อยู่ตรงไหน
ครับ ครับ ทำเลก็จะเป็นจากเดินทางมาจากเส้นพัทยาเหนือนะครับมุ่งตรงไปนาเกลือนะครับก็สักประมาณ2กิโลเมตรครับร้านอยู่ขวามือ
อืม อืม อืมอ่ะก็มากันนะคะเผื่อใครแบบเสาร์อาทิตย์มาเที่ยวพัทยาแล้วอยากลองร้านใหม่ๆลองร้านอะไรอย่างเงี้ยซึ่งใครไปพักที่
ครับผม ครับ
Somerset นะคะเหมือนอย่างที่เรามาขับรถมาสัก 7-8 นาทีก็ถึงแล้วถ้ารถไม่ติดนะคะใกล้มากๆเนาะก็มาลองชิมที่นี่กันได้ค่ะ
ครับ
เนาะวันนี้ขอบคุณก๊อฟมากค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เอาจริงๆพัทยาเนี้ยมีร้านอาหารเปิดใหม่ๆเยอะเลยมาแต่ละครั้งเราก็จะแบบเลือกชิมได้เลยอะอย่างครั้งนี้เราอยู่ที่ Somerset ใช่ไหมเราก็แบบ search หาดูเอ๊ะตรงไหนนะที่แบบเป็นคาเฟ่เก๋ๆอะไรอย่างนี้ก็เจอที่นี่ค่ะ Ordinary Coffee เนาะเป็นร้านที่แบบมันเหมือนเป็นดีไซน์คาเฟ่อะไรอย่างนี้เหมือนกันเนาะแล้วแบบมองจากข้างในเนี้ยคือเห็นทะเลเลยเพราะตรงนี้มันเป็นถนนเลียบหาดจอมเทียนใช่ไหมมันเห็นหาดข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยไงซึ่งเขาเสิร์ฟ3มื้อเลยนะตั้งแต่8โมงเช้าถึง4ทุ่มเรียกว่าตั้งแต่มื้อเช้ามื้อกลางวัน มื้อค่ำเนี่ยสามารถมากินที่นี่ได้เลยก็จะเป็นเมนูง่ายๆเนาะกินง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยอ่ะเดี๋ยวบอกว่ามีอะไรดีกว่าเนาะสมมุติว่ามื้อเช้ามานะคะเขาก็จะเป็นเสิร์ฟนี่เลยเมนูนี้ก็หน้าตาดีเนาะสำหรับมื้อเช้านะจริงๆแค่นี้พอแล้วไม่ต้องกินเยอะเอาแค่นี้พอซึ่งเขามีกาแฟด้วยนะคะกาแฟก็จะแบบมีหลายเมนูมากไปดูเมื่อกี้ไปดูเมนูเขาเนี่ย แต่งหน้าสวยเลยค่ะกาแฟอันนี้เป็นส่วนของมื้อเช้าเนาะซึ่ง มื้อกลางวันมื้อค่ำเนี่ยก็จะเป็นอาหารส่วนใหญ่เป็นเมนูกินง่ายๆเนอะอย่างคาโบนาร่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นเกี๊ยวกรอบหมูสับต้มยำนี่ก็จะเป็นเมนูอย่างนี้เลยเป็นเหมือนเกี๊ยวกรอบที่เขาทอดนี่แหละแต่จะมีหมูสับต้มยำด้วย คือเหมือนเป็นเครื่องอะไรอย่างนี้ไงเอาซะหน่อยเดี๋ยวลองซะหน่อยนี่ จะแบบ dip มาอย่างเงี้ยแต่เหมือนเผ็ดอ่ะเดี๋ยวก่อนนะลองก่อน เป็นเหมือนต้มยำจริงเหมือนเป็นเมนูกินเล่นเนาะแต่ว่าไม่เล่นนะ เยอะอยู่ มีเครื่องดื่มด้วยมีสมูทตี้มีเครื่องดื่มร้อนเย็นนะคะสำหรับใครที่อยากจะหาเครื่องดื่มร้อนเย็นนี่มีหลายเมนูเลยแต่ นี่ค่ะขนมอันนี้เป็นวาฟเฟิลมะพร้าวอ่อน ก็เป็นขนมอะเนาะเขาก็มีขนมหลายอย่างเลยมีพวกเค้กในตู้อะไรอย่างเงี้ยถ้าใครจะมาตรงนี้ก็ เปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึง4ทุ่มทุกวันนะคะบอกเลยว่าเปิดทุกวันเพราะฉะนั้นใครสะดวกมามื้อไหนก็มาได้หรือบางคนมาพักแถวหาดจอมเทียนเนาะแล้วไม่ได้มีอาหารเช้าอะไรเงี้ยก็ฝากท้องไว้ที่นี่ได้ค่ะมื้อเช้า โอ้ยวันนี้ตื่นเช้ากันนิดนึงค่ะเพราะว่าที่ Somerset เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมเช้าๆทุกวันเลยนะแต่ว่าจะมีอะไรบ้างนี่เลยเดี๋ยววันนี้ถามน้องแอมดีกว่าค่ะว่า นี่เราเตรียมเล่นโยคะนะแต่ว่านอกจากโยคะมีอะไรบ้างสวัสดีค่ะสวัสดี เดี๋ยววันนี้เราโยคะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นโยคะอะไรนะแอม
เป็นโยคะแบบ stretching แบบยืดเหยียดทั่วไปค่ะ
เดี๋ยวพูดถึงกิจกรรมช่วงเช้าหน่อยทุกจริงๆไม่ใช่เฉพาะช่วงเช้าเนอะก็มีทั้งวัน่เนาะ
ใช ใช่ค่ะคือกิจกรรมของเราจะมี2เวลาก็คือ7โมงถึง8โมงค่ะแล้วก็5โมงครึ่งถึง6โมงครึ่งค่ะค่ะแต่ละวันก็จะมีคลาสที่แตกต่างกันออกไปใช่ค่ะก็
ไม่เหมือนกัน
aqua น้ำก็คือเล่นบนสระน้ำโยคะค่ะพิลาทิส boxing ฟิตบอล
โอ้ย
ประมาณนี้
เยอะนะ
ใช่ค่ะ
เยอะนะซึ่งแต่ละวันก็จะจัดให้ไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่
นี่อยู่ใจกลางพัทยาเลยนะเขามีพื้นที่สีเขียวนะ
ค่ะ
สำหรับแบบเล่นโยคะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งดีอ่ะพี่ว่าดีแบบตื่นเช้าๆมาอย่างวันนี้เช้านิดนึงนะซึ่งแดดมันก็อ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยมารับวิตามินดีหน่อยแล้วเดี๋ยวโยคะกับแอมกันดีกว่า โอ้โห พัทยาแยังมีโรงแรมดีๆเลิศๆอีกเยอะเลยค่ะ Somerset Pattaya เป็นหนึ่งในนั้นเนาะตอนแรกเห็นคนเขาพูดกันไงจริงๆฉันอะเวลาเดินทางเดี๋ยวนี้นะหาโรงแรมนี้หาตามที่คนเขาบอกเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้โรงแรมนี้กำลังเป็นกระแสอะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่างในโซเชียลอย่างเงี้ยคนก็จะโพสต์เยอะมากก็เลยตามมาดูซิว่าจะเลิศจริงหรือเปล่าเลิศจริงๆค่ะอันดับหนึ่งก่อนเลยนะ location เห็นทะเลไหมเห็นเลยค่ะอย่างเนี้ยที่เรานั่งอยู่เห็นไหมสระว่ายน้ำอยู่ชั้นบนมีสวนน้ำอยู่บน rooftop แล้วเห็นวิวอ่ะวิวเวิ้งอ่าวของพัทยาซึ่งแบบสวยงามมากค่ะ2คือ location ดีเวอร์เพราะว่าจะไปช้อปปิ้งใช่ไหมอยู่ตรงข้ามเลย <laughs> แล้วเมื่อคืนเห็นเดินขับรถผ่านเอ้าไนท์บาซาร์อยู่ตรงนี้เอง ห้างจะไปช้อปปิ้งเดินข้ามไปเลยจ้าอะไรเงี้ยคือแบบดีอะหรือว่าใครแบบเฮ้ยวันนี้อยาก chill ไปนอนเล่นบนชายหาดเดินไป5นาทีจ้ะหาดอยู่ตรงนี้จ้ะก็ดีนะคะนี้ถือว่า แล้วห้องหับโอเลยห้องเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งเลยนะว่าเขามี1ห้องนอน2ห้องนอน3ห้องนอนทุกห้องแม้แต่ห้องสตูดิโอมีครัวค่ะนี่คือโรงแรมที่แตกต่างจากอันอื่นคือคุณสามารถอย่างเมื่อวานเนาะเราก็ไม่ได้ทันถ่ายไว้เราซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินอะไรเงี้ยมัน cook ได้มันไมโครเวฟได้มันอะไรได้ไงมันเป็นเหมือนแบบเป็นห้องครัวเลยเพราะฉะนั้นมันเหมาะมากค่ะกับคนที่แบบมาเป็น Family เนาะเพราะอันนี้เขาก็เคลมตัวเองว่าเป็น Family Hotel ดังนั้นถ้าใครจะมาก็เชิญเลยนะคะดีใหม่กิจกรรมก็เนี่ยที่เราลงไปเล่นโยคะเนาะจิมก็ดีค่ะแล้วก็ Kids Club นะเพราะเขาเป็น Family Hotel ดังนั้น Kids Club ดีเวอร์ถ้าเกิดใครมองหาร้านอาหารนะคะก็ Ordinary Coffee นะก็จะมีกาแฟมีของกรุบกริบอะไรให้กินแต่ถ้าว่าจริงจังอยากจะแบบจริงจังกินอาหารไทยที่ฟิวชั่นแบบจริงจังแปลกตารสชาติดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปร้านโปรดได้ก็ขับรถจากนี่ไปไม่ถึง10นาทีนะร้านโปรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใกล้ๆก็ลองดูนะคะสำหรับใครที่เผื่อมาเช็คอินที่นี่แล้วแบบมองหาร้านอาหารอย่าลืมนะคะบอกเราด้วยว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยวเดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้ค่ะวันนี้ลาไปพร้อมกับวิวสวยๆของที่นี่เนาะสวัสดีค่ะ